ทำไมกัมพูชาถึงพยายามยึดปราสาทหินที่อยู่ในไทย คำตอบลึกกว่าที่คิด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องดินแดนหรือมรดกโลก แต่มันคือคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ที่ถูกสลักไว้บนศิลาที่ปราสาทตาเมืองธมและปราสาทพระวิหาร คำสาปนั้นเกิดขึ้นหลังการก่อกบฏของแตงหวาน ขุนนางผู้ล้มราชวงศ์ขอมสายตรง และตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์แทน คำสาปกล่าวว่าลูกหลานของผู้ทรยศ จะประสบกับเจ็ดความวิบัติ ได้แก่ หนึ่ง สูญสิ้นรากเหง้ากลายเป็นชนไร้ชาติ สอง ต้องตกเป็นทาสของอำนาจอื่น สาม เข่นฆ่าพี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์ สี่ ถูกกลืนโดยวัฒนธรรมต่างชาติ ห้า หลงเชื่อลัทธิบิดเบือน หก ไม่อาจปกป้องลูกหลาน เจ็ด ติดอยู่ในวงจรความล้าหลังไม่พัฒนา
ปราสาทตาเมือนธมในการก่อ กล่าวย้อนยาวนานเมื่อพันปี องค์วรมันที่หนึ่งสร้างสิ่งนี้ เป็นที่สถิตพระศิวะอวตาร มีบันทึกจานลงบนแผ่นหิน สาบแช่งชนใดหมิ่นทำลายทาง แห่งองค์พระศิวะอวตาร ทำลายล้างวงวานมหิธร ให้ตกนรกสิ้นการมหาโก ให้เป็นโทษผู้ทรยศถูกสั่งสอน ถูกทำลายล้างด้วยลูกหลานมหิธร ตกอยู่ใต้ปกครองผู้อื่นตลอดไป จะล้างผลาญกันเองไม่จบสิ้น ตกเป็นทาสแผ่นดินอื่นสิ้นสงสัย เผชิญหายนะพิบัติภัยรับครั้งใดพ่ายแพ้ลูกหลานวรมัน จะไร้สิ้นศิลปะวัฒนธรรม หัวปัญญาจะละล้างผู้อื่นนั้น คำสาปแช่งองค์สุริยะวรมันเป็นจริงไหมนั้น ให้พิจารณา ให้ตกนรกสิ้นการมหาโก ให้เป็นโทษผู้ทรยศถูกสั่งสอน ถูกทำลายล้างด้วยลูกหลานมหิธร ตกอยู่ใต้ปกครองผู้อื่นตลอดไป จะล้างผลาญกันเองไม่จบสิ้น ตกเป็นทาสแผ่นดินอื่นสิ้นสงสัย เผชิญหายนะพิบัติภัยรับครั้งใดพ่ายแพ้ลูกหลานวรมัน จะไร้สิ้นศิลปะวัฒนธรรม พวกปัญญาจะลาล้ำผู้อื่นนั้น คำสาปแช่งองค์สุริยะวรมันเป็นจริงไหมนั้น ให้พิจารณา